เอาหวัดดีเพื่อน เอาหวัดดี จับมือหน่อย จับมือใช่ไหม ได้ จะจับ เอา ทำไมไม่จับอ่ะ เอา ทำไมไม่จับ แล้วมองอะไรอยู่ฮะ มองใครอยู่ ฮะ มองใครคะ ครับ มองใคร เพื่อน ฉันมองผู้หญิงคนนั้นอยู่นั่น ไปจีบสาวสิ เฮ้ย เธอ เธอ ขอไลน์หน่อยนะ บอกไม่ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอไลน์หน่อยได้ไหม ตบแม่งไปหนึ่งที ขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ ตบแม่งไปหนึ่งที ได้ไหม ถ้าไม่ได้ผมจะตบแม่งไปหนึ่งทีนะครับ อ้าว ตาย ไม่ ทำไมมันเป็นแบบนี้ โอ้ ช่วยข้าก่อน ทำไมข้าตายด้วย เหือ เหือ แค่ช็อตตาย